บางมูลนากเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตร ในอดีตเป็นเมืองภูมิมาก่อน โดยมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเต่า ต่อมาพุทธศักราช 2450 ได้มีการย้ายที่ว่าการอำเภอไปตั้งใหม่ที่ริมแม่น้ำน่านด้านตะวันตกเหนือวัดบางมูลนาก แต่ยังคงใช้ชื่ออำเภอภูมิอย่างเดิม จนกระทั่งวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2459 กระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศใช้ชื่ออำเภอที่เปลี่ยนใหม่ให้ตรงกับตำบลที่ตั้งว่าการอำเภอ ซึ่งที่ว่าการอำเภอเมืองภูมิตั้งอยู่ที่ตำบลบางมูลนาก จึงได้เปลี่ยนชื่ออำเภอบางมูลนาก เดิมเรียกว่าบางขี้นาค เพราะที่คลองบุษบงเหนือตลาดบางมูลนาก มีนาคชุกชุม และได้ถ่ายมูลไว้เกลื่อนกลาดบริเวณนั้น จึงเรียกว่าบางขี้นาค ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นบางมูลนาก คนจีนในจังหวัดพิจิตรส่วนใหญ่เดินทางมาจากมณฑลกวางตุ้ง อยู่ทางริมชายทะเลตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ที่ตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร เป็นคนจีนแต้จิ๋วและไหหลำ
ซึ่งคนจีนและคนไทยในอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรนั้นเคารพนับถือเจ้าพ่อแก้ว โดยมีวรรณกรรมเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติเจ้าพ่อแก้วว่า นายฮ้อยแซ่ลี้เป็นผู้พบเจ้าพ่อลอยน้ำมาในแม่น้ำน่านเมื่อพุทธศักราช 2477 จึงได้นำขึ้นมาไว้ในศาลเพียงตาเล็กๆ ต่อมานายฮ้อยได้นำรูปแกะสลักเจ้าพ่อไปที่วัดเหล่งเหนยยี่ วัดมังกรกมลาวาส ที่กรุงเทพมหานคร เพื่อให้ช่างตกแต่งรูปเจ้าพ่อให้ดูเรียบร้อยสวยงามกว่าเดิม หลังเสร็จได้ทำพิธีกรรมอัญเชิญเจ้าพ่อมาประดิษฐานไว้ที่ศาลเดิมริมแม่น้ำน่าน ฝั่งตรงข้ามวัดบางมูลนาก แต่เดิมยังไม่มีใครรู้จักชื่อเจ้าพ่อ จนกระทั่งเจ้าพ่อได้ประทับทรงและได้บอกว่าท่านมีชื่อว่าแก้ว ตั้งแต่นั้นมาคนทั้งหลายจึงได้เรียกขานนามท่านว่าเจ้าพ่อแก้ว
เนื่องจากชาวอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรมีความศรัทธาและความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เจ้าพ่อแก้วจึงมีความสัมพันธ์กับชุมชน ประเพณี พิธีกรรมและความเชื่อดังนี้
ศาลเจ้าพ่อแก้วมีพื้นที่กว้างขวางและเป็นที่สาธารณะ จึงทำให้ชาวบ้านอำเภอบางมูลนากได้มาพบปะกัน โดยมีการใช้ศาลเจ้าพ่อแก้วเป็นสถานที่ฝึกซ้อมสำหรับการแสดงเหล่ามังกรทอง สิงโต และเองกอร์ ในงานประจำปีเจ้าพ่อแก้ว และงานวันเกิดเจ้าพ่อแก้ว นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบางมูลนาก เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้สักการะเจ้าพ่อแก้ว ชมสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าพ่อแก้ว และมีศาลเก่าที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เยาวชนและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ประวัติความเป็นมา วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชาวอำเภอบางมูลนาก นอกจากนี้ยังมีงานประจำปีเจ้าพ่อแก้ว และงานวันเกิดเจ้าพ่อแก้ว ที่เป็นเหมือนวันคล้ายวันรวมญาติ ที่ทำให้ครอบครัวได้มาพบปะสังสรรค์ ชาวตลาดบางมูลนากได้จัดให้มีการบูชาเจ้าพ่อแก้วสองวิธี ได้แก่ งานประจำปีเจ้าพ่อแก้ว และงานวันเกิดเจ้าพ่อแก้ว วันแรกของงานจะมีการอัญเชิญเจ้าพ่อแก้วจากศาลใหญ่ ลงไปที่ศาลเจ้าชั่วคราว หน้าโรงเรียนอนุบาลบางมูลนาก วันเสาร์วันที่ 2 ของงาน จะมีการแห่เจ้าพ่อแก้ว ทั้งเช้าและบ่าย ซึ่งงานประจำปีเจ้าพ่อแก้ว จะจัดวันศุกร์ช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนธันวาคมของทุกๆปี โดยจะมีขบวนมังกรทอง สิงโต เองกอร์ ล่อโก่ หนูน้อยหาบกระเช้า สาวงามถือเปีย ขบวนเจ้าพ่อแก้ว และการแสดงของโรงเรียนต่างๆ จัดทั้งหมด 6 วัน 6 คืน ในส่วนของงานวันเกิดเจ้าพ่อแก้ว มีเรื่องเล่าว่าเจ้าพ่อแก้วได้ประทับทรงแล้วบอกให้ชาวบ้านจัดงานวันเกิดของท่าน หลังตรุษจีน 10 วัน ซึ่งจะมีการจัดงานทั้งหมด 3 วัน 3 คืน ในงานวันเกิดของเจ้าพ่อแก้ว จากขบวนแห่ที่เล็กกว่างานประจำปี โดยจะมีขบวนแห่เฉพาะช่วงเช้า ได้แก่ ขบวนมังกรทอง สิงโต เองกอร์ ล่อโก่ และเจ้าพ่อแก้วนำหน้าขบวนหาบเกี้ยว นอกจากนี้ยังมีงานเทศกาลกินเจ โดยจัดในวันขึ้น 1 ค่ำถึงขึ้น 9 ค่ำ เดือน 9 ศาลเจ้าพ่อแก้วจะมีโรงทานอาหารเจ ให้แก่ผู้ที่ถือศีลกินเจทั้งหมด 3 มื้อ ตลอด 9 วัน ในกิจกรรมการกินเจของศาลเจ้าพ่อแก้ว มีการทำวัตรสวดมนต์แบบพระสงฆ์นิกายเถรวาท ตลอดระยะเวลากินเจ 9 วัน
และชาวบางมูลนากถือว่าเจ้าพ่อแก้วเป็นเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองอำเภอบางมูลนาก และสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวอำเภอบางมูลนาก การสักการะบูชาเจ้าพ่อแก้ว จึงเป็นไปในลักษณะขอพร ให้ช่วยเหลือในสิ่งที่กังวล หรือสิ่งที่ปรารถนา เมื่อชาวบ้านกราบไหว้ขอพร ก็จะได้สมดังปรารถนา จึงเกิดความเคารพและความศรัทธามากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าวรรณกรรมเรื่องเล่าเจ้าพ่อแก้วมีบทบาทหน้าที่ที่มีต่อชุมชน บทบาทหน้าที่ที่มีต่อพิธีกรรมและประเพณี บทบาทหน้าที่ที่มีต่อความเชื่อ เจ้าพ่อแก้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอบางมูลนากเคารพและนับถือ สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวบางมูลนากที่มีศาลเจ้าเป็นศูนย์กลางชุมชน